สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดานะคะ เราพบกันวันนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้เนาะวันนี้เป็นคลิปที่สองวรดาก็จะมาลดหลั่น เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะวรดาจะมายกเป็นผ้าดักแด้หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ แต่เบื้องต้นวรดาขอยกอันนี้ผ้าพันคอนะคะสีตะกอเนื้อนิ่มเนื้อแน่นนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ ตอนนี้ปกติแล้วผ้าผืนนี้ขายสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบหน้าร้าน แต่วรดาจัดโปรให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ พิเศษหรือถ้าท่านเอาแพ็คกล่องนะคะแพ็คกล่องแบบนี้ แพ็คกล่องแบบนี้สองร้อยสี่สิบคือกล่องตัวนี้ยี่สิบห้าบาทเนาะแต่วรดาเอามา adapt รวมกันนะคะ แค่ยี่สิบบาทต้นทุนเป็นสองร้อยสี่สิบหากท่านใดสนใจเป็นชุดก็ทักมานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีหลายลายหลายสีนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกเป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้เนื้อดีนะคะ ผ้าตัวนี้รับรองผ้าตัวนี้ไม่ไม่ไม่มีปัญหานะคะ ผ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาและผ้าตัวนี้ไม่เสียนะคะ นี่ค่ะ มารอบที่แล้วสองผืนแต่วรดาตัดแบ่งให้แม่ๆไปแล้วนะคะ อันนี้เรายกให้เลยนะคะ พิเศษในราคากันเองนะคะ ปกติแล้วเราขายต่ำแล้วแต่เราก็อยากลดหลั่นให้ท่านอีกนะคะ ต่ำสุดๆเลยนะคะผืนนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น จัดโปรอีกแล้วนะคะ โปรแล้วโปรสุดๆอีกแล้วนะคะ รับรองสินค้าของเราใหม่ไม่มีสินค้าตกค้าง ไม่มีสินค้าโละสต็อกนะคะ เพราะเราสั่งสินค้าใหม่บางครั้งก็แทบจะไม่มีนะคะ จัดไปเลยค่ะ ร้อยห้าสิบเอ้ยห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีผืนเดียวนะคะผืนนี้วรดาเรียนให้ท่านเลยนะคะ อันไหนมีสองผืนก็บอกสองผืน อันไหนมีผืนเดียวก็มีผืนเดียวห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ทักทายกันเข้ามา สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรางาม เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้สวยนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรา อ่า ตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะวรดามาแต่รอบที่แล้วแหละ มีสองผืนแต่แม่แม่ท่านตัดไปแล้วหนึ่งผืนเหลือผืนเดียวนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้ต้องขายผืนละเจ็ดเก้าเก้าหรือเจ็ดร้อยแต่วรดามาจัดโปรนะคะ สวยค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ ห้าร้อยห้าสิบจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ สินค้าเกรด A ลดพิเศษแบบนี้นะคะเกรด A ลดพิเศษไปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายวันนี้ เรานำเสนอให้ท่านเพียงผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เรายังจัดโปรให้นะคะ เรายังมีโปรซุปเปอร์โปรนะคะ ท่านฟังคลิปของวรดาไปเรื่อยๆนะคะ วรดาจัดโปรนะคะ สวยค่ะทุกผืน บางอย่างบางอันบางคนจะบอกว่าแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ เพราะวรดาจัดโปรและลดให้กำไรท่านนะคะ มาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็น สีเหลืองขมิ้นนะคะ สวย สีเหลืองขมิ้นตัวนี้งาม สินค้าโอเคนะคะ งามสวย วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านเลยเนาะ ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปก สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเรามีขาย พร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ หากท่านเข้ามาก่อนได้ก่อนเข้ามาทีหลังท่านท่านก็ได้อาจจะได้เป็นลายอื่นนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างของมันมีชิ้นเดียวเนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นลายอื่นมีนะคะ สินค้ามีข้อสำคัญวรดามีหน้าร้านด้วยบางทีหน้าร้าน อ่าลูกค้ามาก็ขายไปก่อนเนาะขอให้ท่านดูสินค้าดูคลิปดีๆนะคะ ว่าท่านเข้ามาแล้วหรือยังนะคะ แต่ละคลิปนะคะ ให้ดูชัดเจนเนาะ มาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ เนื้อนิ่มค่ะ รับรองเลยผ้าของวรดาแต่ละชุดนี่สวย แต่ละผืนงาม แต่ในคลิปนี้เป็นหนึ่งคูณสองเมตรเรียกว่าเป็นผ้าซิ่นผืนเดี่ยวนะคะนี่ค่ะ เรียกว่าเป็นผ้าซิ่นผืนเดี่ยววรดาจัดโปรเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น สินค้าหมดแล้วหมดเลยแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกัน แต่ละคลิปราคาจัดโปรให้อยู่แล้วนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ สินค้าของเราราคาไม่อยู่ตัวนะคะ เพราะว่าอันไหนที่ลดได้เยอะเราก็ลดอันไหนที่ลดไม่ได้ก็ขอแบ่งปันไปนะคะ เพื่อไปเป็นต้นทุนต่อยอดเนาะ เป็นต้นทุนต่อยอดเราอยู่นี้ก็ทั้งค่าตลาดทั้งค่าเทศบาล ทั้งค่าไฟค่ากินนะคะ ไม่ได้กำไรเยอะหรอกค่ะขายสินค้าทุกวันนี้เอาพออยู่ได้ค่ะ อันนี้เป็นชุดเนาะ เป็นชุด เป็นชุดอ่ะ เป็นชุดทั้งหมดนะคะ อันนี้วรดาจะยกเดี่ยวเลยนะคะ วันนี้ เป็นผืนเดี่ยวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีสวยงามนะคะ ตัวนี้งามนะคะ ดูใกล้ๆยิ่งสวยดูลายนะคะ เป็นลายจตุคามใหญ่นะคะ สวยงามจัดโปรเหมือนกันห้าร้อยห้าสิบเนาะ วันนี้ของเรามีมาเยอะและของเรามีมาแต่ละเบอร์แต่ละลายไม่ซ้ำแบบนะคะ ไม่ซ้ำแบบเลยสินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเรางามตรงหน้าปกนะคะ วันนี้เราจัดให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษผืนละห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ ทักมาเลยค่ะ วันนี้เรามีสินค้าให้ท่านแน่นอนนะคะ ค่ะชมพูสดใส สีตัวนี้ได้เปรียบนะคะ หากท่านจะไปใส่กับเสื้อผ้าใส่ชมพูอ่อนก็ได้ ใส่สีครีมก็ได้ ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เนี่ยใส่สีขาวงาช้างก็ได้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ เราจัดสินค้ามาแต่ละแบบใส่คุ้มค่านะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ผ้าหลายสีนะคะ ใส่สีเดียวด้านล่างแล้วก็สีอื่นแล้วมาตัดแต่งใส่กันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเราเนื้อดีไม่มีปัญหาเวลาท่านรับสินค้านะคะ เพราะว่าสินค้างาม เราจัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบเนาะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะวรดาช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ พลังก็ไม่ค่อยอัดอัดมาเนาะไม่รู้เป็นอะไรสงสัยนอนดึก บางวันนอนไม่หลับ แล้วก็สำคัญวรดาตื่นเช้าตื่นตีสี่ทุกวัน บางครั้งวรดาก็ไม่รู้ว่าตื่นมาทำไมแต่ตื่นมาก็เยอะค่ะงานที่จะทำเพราะเราคนเดียวทำทุกอย่างอยู่คนเดียวนะคะทั้งงานบ้านทั้งงานตลาด ตัวนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็สวยนะคะอันนี้ เป็นแดงเม็ดมะขามสวยงามมากนะคะอันนี้ก็ผืนเดียวนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะทักมาเลยนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกสินค้าของเราสวยแท้แน่นอนหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักมาเลยเนาะ เราจัดให้ท่านราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น จัดให้สุดๆไปเลยเนาะเพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนนะคะ มาอันนี้ก็เป็นผืนเดี่ยวนะคะ แต่ตัวนี้ในนี้มีสองผืนนะคะ สองผืนนะคะห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแต่ในเซตนี้เรายกหนึ่งพันห้าสิบบาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องต้องการหมดนี้ก็สี่เมตรนะคะสี่เมตรเราจัดโปรห้า ร้อยห้าสิบคูณสองเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแต่เรายกเพียงหนึ่งพันห้าสิบบาทนะคะอันนี้ number แปดสวยค่ะสีนี้งามสีตัวจริงสวยเป็นชมพูนวลนวลนะคะนวลงามนะคะตัวนี้เราก็โอเคท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะสีม่วงเชิงม่วงงามใส่ สีเหลืองตองอ่อนนะคะสีเหลืองอ่อนหรือว่าใส่สีไข่ได้เลยนะคะใส่สีไข่ใส่สีม่วงใส่สีครีมได้หมดนะคะผ้าผืนนี้นะคะเป็นสีงามเรียบร้อยสีผู้ดีผู้ดีนะคะท่านดูดีๆนะคะจัดให้เลยนะคะ อ่าสองผืนนี้ห้าอ่าหนึ่งพันห้าสิบบาทถ้าเอาผืนเดียวก็ได้วรดาจะแบ่งให้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบเวลาขายหน้าร้านนะคะผืนนี้เจ็ดร้อยนะคะไม่ได้ขายแบบหน้าไลฟ์นะคะขายหน้าร้านผืนละเจ็ดร้อยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าอยากได้อะไรโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกผืน แล้วก็มีตัวนี้นะคะเพิ่มอีกเติมผืนนี้ลืมเห็นเมื่อสักครู่อันนี้สี S ลาย S สวยค่ะ S ส้มนี่งามมากจริงๆตัวนี้ต้องขายเจ็ดร้อยไม่ลดเพราะต้นทุนแพงกว่าที่ผืนอื่นแต่วรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องรวมกันนะคะห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบนะคะเราจะจัดโปรให้ท่านทุกอันนะคะสินค้าทุกชิ้นอันไหนที่เราจัดได้เราก็จัดเราจะขายถูกถูกถูกเพื่อ ไม่ให้สินค้าตกค้างเพื่อเราเดินหน้าต่อได้เรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านอยากได้กระโปรงหรืออยากได้อะไรในคลิปให้ท่านดูย้อนหลังได้นะคะเพราะมันเป็นคลิปนะคะเป็นคลิปวิดีโอสามารถดูย้อนหลังได้นะคะดูย้อนหลังได้นะคะ ไม่รู้ยังไง เดี๋ยววรดามีอันนี้เหลืออยู่สองผืนนะคะ อ่านี่สีตะกอแคนดี้สีธรรมชาตินะคะตัวนี้ปกติวรดาขายผืนละแปดร้อยนะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาจัดโปรให้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นซื้อใหม่ยังไม่ได้เลยนะคะแต่จะมีอยู่สองผืนวรดาก็เลยจะมาลดหลั่นให้ท่านนะคะแคนดี้อบสีธรรมชาติรับรองสีไม่ตกวรดาไปตัดใส่แล้วสวยงามมากนะคะดูลาย ถ้าตัดอย่างนี้เราได้เปรียบเยอะ ใส่กับเสื้อสีชมพูก็ได้ สีเขียวก็ได้ สีครามก็ได้ สีฟ้าก็ได้ ท่านดูดูสี เห็นไหมคะ เรามีสีไหนในนี้ใส่ได้หมดนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ หรือละท่านจะเอาลายก้นหอยนี่ก็สวย เต็มผืนงามมากนะคะ เต็มผืนสวย ก็จัดให้เหมือนกันนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ลายก้นหอยสวย อันนี้งามมาก ผ้าเนื้อเรียบผ้าสองตะกอเนื้อแน่นค่ะ ท่านใส่เลยค่ะ ผ้าตัวนี้ใส่ได้สบาย แล้วจัดโปรให้เลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าเอ้ยเจ็ดร้อยบาทถ้วนนะคะ เจ็ดร้อยบาทถ้วนนะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number สิบเอ็ดก็แล้วกัน ท่านใดต้องการทักมาเลยนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น เจ็ดร้อยบาท หมดแล้วหมดเลย เพราะสินค้าของเรามีมาใหม่เรื่อยๆ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอ ผ้าพันคอนี่ก็มีเยอะนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเนาะ วรดาก็จะจัดส่งให้ท่านนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูมาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ